กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Ni no Kuni วันนี้นะครับคลิปที่ผมจะทำให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่ยังเลเวลน้อยนะครับจะมาเพิ่มค่าพลังต่อสู้กันนะครับมันมีวิธีไหนกันบ้างนะที่มันเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเราได้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะเอาไปสู้กับ monster ได้นะทุกคนนะเรามาดูวิธีแรกกันก่อนเลยนะครับเอาวิธีง่ายๆก่อนนะนั่นก็คือการที่เรานะครับเก็บเลเวลอัพเลเวลขึ้นไปนะครับมันก็จะทำให้เรามีพลังต่อสู้ที่มากขึ้นอีกด้วยนี่ครับต่อไปนะครับให้เรานะครับทำการกด3ขีดขวามือข้างบนตรงนี้ไปนะครับพอกดแล้วนะครับก็ไปเลือกที่อุปกรณ์แล้วก็มาเลือกที่ขัดเงานะครับมันจะเป็นวิธีการอัพเลเวลให้กับพวกอาวุธที่เรามีนะครับเดี๋ยวเราลองอัพตัวนี้ดูนะครับแล้วก็ใส่ธาตุเข้าไปปุ๊บ ปั๊บ เป็นไงทุกคนเนี่ยเห็นไหมพลังต่อสู้นะครับจาก218นะครับก็จะกลายเป็น376นะครับซึ่งถ้าเกิดใครมีเยอะก็อัพขึ้นไปได้นะครับตามนี้แล้วก็อาวุธธาตุน้ำนะครับนี่ผมจะลองใส่เข้าไป ธาตุน้ำใส่เข้าไป4เลยครับปึ๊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 บอ่ะโอเค 1,500 ตึม ดูบวกขึ้นมาอีก300กว่าเลยนะแล้วก็เอาออกครับต่อไปเป็นธาตุ นี่ธาตุไม้นะครับผมขอดูนะครับว่าธนูไหนโอเค2ดับ อัพเข้าไปแม็กครับแล้วก็กดเพิ่ม นี่ ดูครับจาก 1,300 กลายมาเป็น 1,600 แล้วนะครับนี่อันนี้ก็ 43,780 แล้วนะครับทุกคนถ้าใส่ธนูดาวเดียวเข้าไปได้ด้วยนะครับอันนี้ก็บวกเหมือนกันนะ โอเคครับผมใส่เข้าไปให้ดู นี่โบนัสธาตุไม้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นการเสริมพลังให้กับ อาวุธของเรานะครับนี่กดเข้าไปครับนี่แต่ว่ามันจะต้องมีไอตัวเนี้ยก่อนแต่ว่าผมไม่มีนะครับต้องขออภัยด้วย ในเรื่องของอุปกรณ์หมดแล้วนะครับในช่วงแรกๆนะครับคือมันยังปลดล็อกไม่เยอะนะครับต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็น Imagine นะฮะนี่ร่วมทางกับ Imagine นะครับนี่ผมมีหลายตัวเลยนะ แต่ว่าเรานะครับให้ทำการเลือกตัวที่มีไอ้เจ้าดาวเนี่ย เยอะที่สุดนะครับแล้วก็เลือกร่วมทางนะครับนี่ร่วมทางตรงนี้นะครับ มันก็จะถูกเอามาวางไว้ตรงนี้นะอย่างเช่นแบบนี้ นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะใส่เข้ามาก็คือตัวนี้ร่วมทางนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพลังต่อสู้ของเรานะจากตอนแรกนะครับแค่ 40,000 กว่าๆอันนี้กลายเป็น 63,000 นะครับเดี๋ยวผมทำการถอด Imagine ให้ดูนะครับว่ามันบวกจริงๆนะ ก็ยกเลิกร่วมทางยกเลิกร่วมทางไปนี่คือยกเลิกหมดเลยนะครับแล้วเรามาดูครับพลังต่อสู้เราแค่ 27,612 นะครับแล้วพอเราใส่ Imagine เข้าไปเนี่ยครับทุกคนร่วมทางเข้าไปปั๊บนะ ตัวนี้ร่วมทางเข้าไปด้วยแล้วก็ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ดีเอาปลาวาฬแล้วกันนะ นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่านี่เป็นไงครับพลังต่อสู้ของเราจะเพิ่มขึ้นมาเท่าทวีคูณเลยนะครับก็คือจะเพิ่มตามที่เรานะครับมี Imagine นั่นแหละว่าเรามี Imagine ที่บวกค่าพลังเท่าไหร่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราทำการฝึกฝน Imagine นะครับเพื่อให้ Imagine ของเรานะครับมันเก่งกาจมากขึ้นนะครับตัวนี้จะต้องเป็นธาตุไฟแต่ว่าผมมีแค่ข้างบนตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาบวกกันดูนะครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปให้อัพเลยครับนี่แล้วก็บวกเข้าไป ปึ๊บ เป็นเลเวล2นะครับจาก 16,133 นะครับก็จะกลายเป็น 16,287 กันเลยทีเดียวนะทุกคนนะโอ้โห มันเพิ่มมาขึ้นอีกแล้วทุกคน ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ผมใส่3ตัวนี้ใช่ไหม ต่อไปนะครับผมจะใส่ธาตุน้ำเข้าไปครับผมก็มีนี่ครับนี่ธาตุน้ำยัดเข้าไปครับ วุดกลับมาทำไมล่ะ นี่ครับธาตุน้ำนะครับคือเราพยายามหาที่มันจะเป็นธาตุเดียวกับตัวที่เราจะบวกนะครับเพื่อให้มันมีโบนัสมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวกดเข้าไปครับ จาก 9,949 กลายเป็น 13,669 นะครับนี่บวกเข้าไปอีกอะทุกคน คิดดูแล้วนะว่าพลังเรามันจะมากล้นขึ้นมาขนาดไหนเนี่ยฮะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราฝึกฝนอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมมีธาตุไม้เยอะนี่ โอเค แล้วก็ยัดเข้าไปครับจาก 9,949 ก็จะกลายเป็น 13,669 นะครับ บับเข้าให้ เป็นไงล่ะ นี่ครับได้แล้วนะทุกคน นี่ครับเสริมพลังต่อไปเป็นการเสริมพลังนะวิวัฒนาการเนี่ยคือมันหมดแหละ อัพเลเวล ก็ตามนี้ครับคือหมดเท่าที่มีเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูนี่ครับเสริมพลังเนี่ยคือมันต้องใช้เยลลี่น้องหมีน้องอะไรพวกนี้นะแต่ว่า พอดีว่าผมไม่มีนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับต่อไปเป็นการบันทึกนะครับทุกคนบันทึกเนี่ยเราจะได้รับค่าพลัง ไม่มากก็น้อยนะครับก็ดูด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะเข้ามากดรับตรงนี้คือเราสามารถอ่าน quest ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เคลียร์เข้าไปครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ อ่ะ จากตรงนี้นะครับ 64,681 นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะว่ามันจะอัพหรือเปล่านะ คือถ้ามันอัพ1เลเวลเนี่ยมันก็จะได้ค่าพลังด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะต้องลองดูครับขอเช็คก่อนโอ้ไม่ถึงแน่เลยทุกคนโอ้ยนิดเดียวเองอ่ะไม่ถึงอ่ะต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยว มีอันอื่นไหมหมดแล้วด้วยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมข้ามไป1อันนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันที่ อุปกรณ์นะครับแล้วก็มาที่ขัดเงานะครับแล้วก็ไปที่เสริมพลัง แล้วก็อันนี้เลยผมลืมไปครับนี่ พลังต่อสู้นะครับจาก 2,909 นะครับก็จะกลายเป็น 2,989 นะครับโดยการที่ เรานะครับเสริมพลังตัวนี้เข้าไปยิ่งเราเสริมเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับนี่ โมจิ เรียบร้อยครับได้มาได้ทั้ง HP แล้วก็พลังต่อสู้นะครับทุกคน ยิ่งเราบวกเยอะก็ได้เยอะนะครับ บวกมาอีก400บรรลุเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Master นะครับ Master นี่ Complete นะครับพลังต่อสู้บวกมาอีก9ถึงแม้ว่าตรงนี้จะไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็อย่างน้อยก็ยังบวกขึ้นมานะ ดูครับ อันนี้บวก20ใช้ได้ใช้ได้79นะครับนี่ Peace คือไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับแค่เรามีอาวุธอยู่ใน ครอบครองเราก็จะได้แล้วนะครับเหมือนแบบแค่ได้มา อันนี้บวก9อันนี้บวก9อันนี้ก็บวก9แล้วก็บวก9อีกที โอเค อันนี้บวก18นะโอ้เยอะเยอะเยอะ นี่เลยครับยิ่งเรามีค่าพลังต่อสู้เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดีขึ้นในเกมโทรศัพท์ ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเราจะไปตีมอนหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะต้องมีค่าพลังต่อสู้อะไรพวกเนี้ย เยอะหน่อยครับเพื่อให้มันสู้กับ monster ได้นะ นี่บวกขึ้นเรื่อยๆครับนี่นักสะสม Imagine นะ กดไปให้หมดเลยครับ โอเคโอ้เยอะเหมือนกันนะ โอเคครับไม่ปรับ โอ้อันนี้บวกมา100เนี่ย 4 ดาวขึ้นไปนะครับ 65,000แล้วทุกคนแป๊บเดียวเองผมทำ ปรับขอบอันนี้270จุกๆครับทุกคน นี่ก็คือเข้ามาที่ master นะครับแล้วก็ลองเลื่อนๆดูนะ ต่อไปนะครับเป็นบันทึกการผจญภัยนะครับนี่ อันนี้เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะแต่ก็ ลงทะเบียนครับ ได้มาอีก18นะครับถึงว่า ไม่มากก็น้อยก็ยังได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเพิ่ม พลังต่อสู้นะครับสำหรับคนที่ยังเลเวลน้อยอยู่นะยังเลเวลไม่เยอะนะครับก็ทำประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการเพิ่มพลังต่อสู้ให้อีกนะครับโดยจะเป็นคนที่เลเวลสูงขึ้นกว่านี้อีกนะครับก็ค่อยๆทำกันไปเนาะโอเคถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับก็ลองไปทำตามกันได้นะฮะก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับขาดตกบกพร่องยังไงก็อย่าว่ากันเลยเนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ